เจอคลิปเมฆกระหาขากล้อง
มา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 จะใส่ให้นี่
โอ้ยใครส่งอะไรมาให้เนาะ
ขาขากล้องไม่เห็นกันเอาไว้เฉลยเลย
ไหนไหนไหนมาใส่เก็บทางนี้
โอ้ยเคลียร์หน่อยดิตรงนี้เนี่ย
ไหนใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน
เดี๋ยวเท่ก้อนเท่ก้อนไม่เติม
ใส่ผม มาตรงไหนอีก
เรียบอยู่ตะกร้าหรือเปล่าตะกร้าของย่าไหน
เอาสวยแล้ว ใส่ตรงไหนอีก
นี่ไง
เอาใส่เข้าไปให้มันหนักหน่วงอือฮึใส่เข้าไปค่ะ
เบิ่งครับคนหัวเตคลิปเนี่ยโอ้ไม่หมอแล้ว
ใส่เข้าไปค่ะ
แบบไหม
ไฟไหม้หมอ
สวยมากค่ะ สวยมาก
ยายชี
สวยมาก
เออ
ไฟไหม้หมอ
เลย
มาเจอกันแนะนำนะ
วายบ่เกี่ยวเด้อบ่ได้เฮ็ดน้ำในพิษตูดอีก
สวยมากเลยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครัวเนาะ
เออ
ถ้าไม่กินบ่
ค่ะค่ะ
อย่ามาอ้าง
ถ้าไม่กินน้ำกันบ่กันหาขา
บ่
ส่งมาให้แอดมินบ่
กล้อง
ไฟไหม้หมอนะครับเบิ่งแนวมันนะวุ้ย
โอ้
แอดมินใหญ่
คุณห่วงแต่คลิปทั้งหูแลบุดาตั้งไว้บุญ้อู้ยไฟไหม้หมอแล้วเหม็นแล้วบัดนี้
โอ
ไม่ไม่กันกาดอยู่อยู่มือเรากันจะบ้าบ้ากัน
เอ้ย
ลงต่ำต่ำหลายเทือแล้วนะ
ตื่น
แกงอะไร
ตื่นมานะมีหายเดี๋ยวไม่ได้บ่
แกงอะไรเหรอ
อะไรเนาะมัวแต่ดู
เอาหมู
อ๋อแกงอ่อมหมูกระดูกหมู
ผ้าหม้อไหม้หม้อไหม้
เอาหมูกระดูกหมู
บ่
อืม
จะให้มันเปื่อย
แล้วแล้วใส่ผักอะไรผักอยู่ไหนล้างยัง
อืมอืม
ล้างแล้วนู่น
สวยสวย
อืม
อืม
ใส่ไม่ได้หรอก
กะละมังหนึ่งผู
อืม
ใส่ผักเยอะๆ
ใส่ผักเยอะ
เปิดทางการในมืดกับ
ๆนะ
มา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 
บ่ได้แม่นแม่ครัวเด้อ
เอามีได้ชุดอะไรสวยจังลูกนี่ได้ชุดอะไรโอ้โหใส่ได้หรือเปล่าเนาะเนี่ย
นี่ก็
อ้าว
เสื้อ
อืม
เสื้อมันไม่โตเท่า
วันนี้ลุงเสือใส่ได้
โอ้อันนี้ป้าแอนใส่ได้นะชุดเนี้ยใส่นางโต๊ะจีน เนี่ย โอ้
อ่ะเอามาให้ใส่ดู
เอ้า
นี่ใส่เสื้อนางโต๊ะจีน
บางกล้องไปบ้านอีก
หนูนั้นเป็นชาวดอย ดอยเต่าดอยตุงดอยตุง
สาวดอยจะไปสอยดาว อันนั้นอะไรอ่ะ
สาวดอยสอยดาว
เอามินอะ
ไป
โอ้
โอ้
ฮาโลวีน
รู้จักอาราเวียนด้วย
เขาจะปีใหม่แล้วยังไปฮาโลวีนอีก
เออเอาเอา
อืม
มันจะถึงคริสต์มาสแล้ว
เอา เอาไปให้แม่คืน
มันก็เป็นของ
มันคิดมาก
เมื่อกี้เห็นเห็นที่คีบ
มันคิดมาก
อาใส่
ผมอ่ะ
ก็อยากจะเป็น
ลองดูสิปุ๊
ซันตาคลอส
อุ้ยน่ารักมากเลย
เอออ้าเป็นแบบนี้เหรอ
อื ม
โอ้อยากใส่บ้างอ่ะ
ปุ๊
มันมันไม่ได้อย่างงั้นมัน
น่ารักมาก
ลูกเสืออยากใส่แบบนี้อะมีอีกวันหนึ่งไหม
เป็นเหมือนเสื้อ นี่
โอ้ยหนีนะนะเฮ้ยโอ้ยเกะกาเลยบ่นี่
เอ้ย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 
ไหนดูซิดูดูใส่ดูซิ
เออ
มาช่วยทำเครื่อง
โอ้
ไม่มีชุดคริสต์มาสเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวหน่อยเครื่องก๋วยเตี๋ยวยังทำไม่เสร็จเลย
ไหนไหนใส่ดูซิที่หนีบผมอ่ะ
นี่มันมีขอบเกาะ
วายปุ๊
มันสุดอะไร
สุดสุดเซ็กซี่มากเลยปุ๊
โอ้โห ดู
มาจะซอยด้วย
อันนี้เหมาะกับไอ้คุณอุไรวันอยู่นะ
อืม
อย่ามาแย่งมองอื่นเขามีเขาบ่นี่
เอ
โอ้โห
อ ตัวนี้เนี่ยใครนี่
โต๊ะกินข้าวน่ะอยู่นู่น
เขาปรุงอยู่นี่นะทำไม
มาจากไหนแอนไอ้
โต๊ะกินข้าวน่ะอยู่
ไม่รู้
เปรี้ยว
พุ่น
เขาปรุงอยู่
ไม่รู้
แม่สมัย
ปรุงกันไปเร็วๆฉันจะ
ค่ะ ส่งมาให้แอดมิน
ซอยหมูกับป้าไทยบ้าน
ไหนปะปูดูซิตัวนี้ เอาตัวนี้เอาไว้ให้เบ๊ะ
มันหนูจะใส่เท่ๆเลย
ตัวนี้นะเอาไว้ให้เบ๊ะ
ไปไม่หมอแล้ว
ใหญ่ใหญ่มาก
อ้วน
ไม่ได้เซอร์ไม่ได้ไม่กันเอาเซอร์แล้วเมื่อกี้นะ
ตัวนี้เอาไว้ให้เบ๊ะอ้วนตัวนี้นะ
ใหญ่ใหญ่มาก
XL
เดี๋ยว
ใหญ่มาก
โอ้ใส่ได้พี่ใส่ได้
ดู
เออ ให้ไม่อ้วน
เออ โอ้โห
อุ้ยโทษโทษโทษอันนี้ไว้ให้
นี่แหละไซส์ที่ใส่อยู่ทุกวันนี้คือไซส์นี้แหละ
อืม โอ้
อันนี้ไว้ให้เบ๊ะ
เซ็กซี่ไหมคะ
ยปู
อ้วน
พี่แอน
โอ้ย
เอาไว้ให้เบ๊ะอ้วนตัวนี้นะ
เบอร์ L ใช่ไหม
ไว้ให้เบ๊ะอ้วนใส่
อ๋อ นี่ไงเบอร์ L
ในของของของแม่ซีเราได้ไหม
เบะซี
ของแม่ซีได้ไหม
โอ้ยดูดูดูให้เบะซีใส่ด้วย
ลมอยู่ประกัน
เหมือนลูกเลยอ่ะ
อ้าวมุดไปไหนน่ะ
XL บอกเออได้ได้
เหมือนลูกเลยอ่ะ อันนี้ไว้เบะอ้วน
อ่ะผู้ถอดผู้ถอดเอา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 ระวังระวังระวัง
ไหนของพี่แอนอยู่ไหน
เออได้อยู่ XL เอา XL ก็ขึ้นน้อยใช่ไหม
อืม
ของป้าแอนไหนของป้าแอนให้ป้าแอนไหน
นี่ไงถุงว่าง
เสื้อเซ็กซี่
เอาโอ้
ไหนของป้าแอน
เสื้อเซ็กซี่
เอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเสื้อสีม่วงดิดูเสื้อสีม่วง
เสื้อยาวใส่งาน
อันนี้เราอู้อันนี้เราก็ใส่ได้ครึ่งขา
เออ
เสื้อแขนยาวใส่ทำงาน
ใส่ได้ขาเดียว
เออเดี๋ยวดูดิ
เสื้อหอมแล้วมีเด้ลมย่าที่สว่างเลย
เออเออ
เอามาเสื้อแขนยาวทำงาน
เออ
อันนี้หนูมีอะไรอีก มาให้แม่นะอะไรให้แม่นะอันไหนอีก
เออได้อยู่ได้อยู่ได้หนึ่งแล้ว
ได้อยู่หนึ่งแล้ว
ได้
หมดแล้ว
โอ้ยยาสวยสวย
ได้แล้ว เออสวยอ่ะ
อืม
เออพอดีเลย
เออ
ตัวเท่าเธอ
อย่าได้แล้วลูก
อืมเอาไม่มันพอดีลูก
อันยังเนี่ย
ตัวนี้อะไรนี่
ไม่ล้ม
อืมไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่
ไอพี่หมิวอันนั้นนะพี่หมิว
อืม
อืม
อันอันอันนี้ของแม่ของใครนะของพี่อ้วนหรือของ
มินอันนั้นให้พี่หมิวลูก
อ้วน
ของหนู
นี่ค่ะ
อันไหนให้พี่หมิว อันไหนให้พี่หมิว
อ่าได้ใส่นี่งานพอดีเลย
เอาให้ให้พี่หมิว
อันนี้เก็บฮะ
อันนี้ให้เบ๊ะอันนี้ให้เบ๊ะอันนี้ให้เบ๊ะ
อืม โหแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เบ๊ะเบ๊ะ อ่ะให้เบ๊ะ
ใครคือพี่จอย
ให้แม่จอย
ใส่ครึ่งขา
แม่จอยเดี๋ยวเขาส่งมาให้อีกเดี๋ยวคุณแม่สมัยส่งมาให้อีก
อ๋อให้เบ๊ะจอย
เดี๋ยวแม่จอยส่งมาเขาเขาจะส่งมาให้แม่จอยอ่ะให้พี่พลอยโอ้ยเอามา
อืม
น่ารักจัง
ให้อันไหนอีก
ได้ได้พี่พลอย
เออพอดีเลยค่ะ
ได้แล้วนี่
ก็เหลืออะไร
โอ้ยย่านั้นสวยนะย่าลองใส่ดูดิมันวัยรุ่นเลย
ไง ถ้าไม่ถือก็มาหยิบได้เลยนะ
อืม
ไม่ได้ถือ
ไม่ได้ถือนะ
นี่ไง
อันนี้มันเป็นผ้ายืดเราใส่ได้เปล่าเนาะ
มันเป็นแบบนี้
ลืมกันเลย
สำหรับคนไม่ถือ
ผ้ายืด ดูดิ
S
ดูดิ สรุปเราไม่ได้ได้สักตัวเลย
เนี่ยไปดู
เดี๋ยวฉันเอาด้วยตัวนี้
ซี
จริง ถ้าเราเอาบ่เลย
เอาไปให้
อ่าถ่ายถ่ายมืดหน่อยนะ มืดทำงานเอาถ่ายมืดหน่อย โอ
เอาใส่อี้กบอก
อ่า มืดทำงาน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออโยนเข้าไป
อย่า อย่า
เออ
อย่า
โอ้ย เจ้ากระซาหวาเนาะ
FC
ใส่ได้แต่มัน
FC
นี่
ดู
รูดไม่ได
นะจ๊ะ
้
อ่ามืดทำงานนะคะพี่คนน้ำ
FC ดู
ใส่ได้แต่มันรูดไม่ได้
เสร็จแล้ว
มันหลุดไม่ได้
ยังใหม่ๆอยู่เหรอ
มีนไม่ต้องช่วย ไม่ได้แล้วลูก ไม่ได้แล้ว
ไหนพี่แอนใส่ได้ไหนหนูลองใส่ดู
ย่าดูลูกเจ้าทำงานเอาลูกเร็วๆอย่าเลือกเสื้อผ้า
เดี๋ยวเลือกเสื้อผ้า
มาหนูบ้างไอ้ไอ้ไอ้ปะปุ๊ให้
อย่าเลือก
ไหนไหนป้าปูดูหน่อย
ปะปุ๊ ให้ปะปุ๊ดูหน่อยเร็ว
ไหนฮะป้าปูดูหน่อยสิ
อยากได้เสื้อผ้า
เออ
เดี๋ยวป้าปูดูอุ้ยอะไรนี่ตัวอะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
ถามจริงอยากได้จริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เห็นแต่ใส่เลย
เออ
ใส่อยู่
เราได้แล้วใส่เสื้อน้ำงาน
นี่ไม่ใช่ตัวสัตว์ประหลาด
เขาก็ใส่อยู่
หนึ่งตัว อืมไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊
ขาเดียว
ปุ๊
ได้ขา
เออ
พี่แอนใส่ไม่ได้ปุ๊บจะใส่ได้เหรอ
อืม
ได้ขาเดียว
เออ
เราก็หาเลือกซึ่งแล้ว
หนูสะโพกใหญ่
โอ้โห โอ้โห
พี่แอนทำไมยก
เออไอ้นั้นสวยไอ้นั้นสวยไอ้นั้น
ยกขึ้นได้ปะ
โอ้โห
สวยเปรี้ยวตัวเล็กมันใส่ได้
โอ้โห ดูดูปุ๊
แกเสื้อทำงานแม่
อืม
ปุ๊ไอ้กล้องมึงปุ๊
ปุ๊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 โอ้โห
เออไอ้กล้องมึงลูก
โอ้โหปุ๊หันมาปุ๊หันมาปุ๊หันมา
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตูดเป็นตูดเลยก้นเป็นก้นเลยเว้ย
โอ้โห
ช่วยเราหน่อย
โอ้โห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 รัดรัด
ตอนที่มันบอกว่าช่วยเราหน่อยนี่แหละ
โอ้โห
หนึ่งสอง
เอา
อ่ะข้าแมวลงข้าแมวลง
เอาเขาแมวเขาแมวเอาเอา
ข้าแมวข้าแมว เออ
ปล่อยคนปล่อย
บาปุ๊ใหญ่เลยปุ๊มัน
นะ
โอ้
ง่ามง่ามเลยวะ
โอ้เหมือนเลยเหมือนอะไรเนี่ย
เพื่อนไม่เหลียวมาดูอะไรปุ๊เอ้ย
FC ถ้าดูคลิปนี้ก็ถ้าจะส่งมาก็ให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยอีกหน่อยนะไซส์ปุ๊อะ
ไม่ของแม่ทำไม
คงไม่สมัยส่ง
แม่ส่งมาให้ดิวแต่ว่า
ส่งมาให้เปรี้ยว
รูด
ของแม่
รูดได้อยู่นะ
เปรี้ยว เปรี้ยวเขามาแบ่งปันมาใครใส่อะไรได้บ้าง
ยังรูดได้อยู่นะ
มันของแม่สมัยส่งมาให้เปรี้ยวเปรี้ยวอะไร
ใครไม่ถือ
เออ
แบ่งปันเรา
อืม
แล้วย่าใส่ได้เหรอ
อันนี้ก็อีหยังล่ะอันนี้
ได้เสื้อทั้งหมดเลยของย่านะ
บาทนู่น ฮู้ฮู้
เธอช่วยเราอีกหน่อย
ฮู้ บา
เอา
ท
กับผ้าถุง
เอา คือลายแน่นั่น
ผ้าถุงเนาะ
อุ้ยดูมีน้อยก็ทำหน้า
นี่ทางนี้ยังไม่ได้เลยทางโน้นหอบแล้วอะ
ดูมีน้อยก็ทำหน้านะ ดูมีน้อยก็ทำหน้า
เอาก็เอาแม่มันลมเจ้าก็ไปเอาละ
ทำไมได้
นี่เรา
แม่
เสื้อ
แบ่งป้าที่บ้านด้วยเสื้ออย่างเงี้ย
นั่นแน่ไปเลือกเอาแม่นั่น
อืม
เออ เรา
น่ะ
เอา
ทำไมไม่ได้เสื้อแขน
เอาป้าไทยบ้านป้าไทยบ้าน
เสื้อนุ่งทำงานน่ะจะไปละแม่ค่อยหอบอะไรนี่
นี่ตัวนี้นี่
เสื้อนุ่งทำงาน
อืม
ตัวนี้นี่ใส่ได้
ไม่
ป้าชาวบ้านใส่
ที่จริงป้าไทยบ้านเสื้อตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับแก
เสื้อแบบนี้ค่อยมีเยอะแล้วข้าวเหนียว
อืม
เออ น่าจะเหมาะกับแกพอดีแกเลือกหลัง
เจ้าก็เอาแหละลมเจ้ากะ
ไปที่บ้าน
อืม
ไอ้นี่
ไปที่บ้าน
ไอ้นี่มันใส่ไม่ได้
เหลือตัวเซ็กซี่ค่ะว่าทบ้าน
แต่กางเกงอะใส่ได้อยู่
ดูตัวเซ็กซี่เสร็จโจรแล้วหนู
ไปที่บ้าน
กางเกงตัวเมื่อ
จะชอบ
มาให้เรียกกับกับหลาน
กี้นะตัวไอ้ปู สี่เสื้อหนาวแล้วนะ
อืมเอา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 
สีขาวนะเออ
นี่นะให้เลือกนะมี
เอา
นั่นแหละ
สองตัวนี่นะย่าให้เลือกมีสองตัวนี่นะ
เออ มามันก็มีคนนั้น อันนี้มัน
ดู ดูกางเกง
อยากเลือกที่หอบหอบนั่นว่าไงนะ
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้นะคือเจ้า
เสื้อผมเสื้อผมเสื้อผม
เสื้อพรมอันนี้นะ
โอ้โห อื
อืม
เสื้อพรม
ของหนู
เออ
ก็
อยู่ไหน
เออเอา
นะคะขอบคุณแม่สมัยนะคะ
อันนั้นน่ะชอบของเจ้านะใส่
ขอบคุณแม่สมัย
สำหรับตัว
นะพอดีป้า
นะจ้ะ
สองตัว
อันเนี้ยใส่ได้อยู่
ในบ้าน
นะคะใส่ได้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะขอบคุณ
แต่แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
มาไม่น้อย
แม่สมัยค่ะสวัสดีค่ะ
ให้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพับให้ป้าที่บ้านลูก
ให้
ของป้าในบ้านน่ะกางเกงน่ะหลมเจ้านี่นี่ใส่
ไอ้นั้นได้ไหมอ่ะกางเกงได้ไหมป้าที่บ้านใส่
ได้
นี่
กางเกงขาวได้ไหมน่ะได้ป้าที่บ้านตัวเล็กกว่า
มันเป็นไซส์
เจ้าตัวน้อยก็ค่อย
โอ้ย
ไซส์ S แต่ว่า
เสื้ออย่างนี้บอกมัน
เออ
มันใหญ่อยู่
เปรี้ยว
เออ
กางเกงน่ะพอดีเจ้า
เอออย่างเกงอันเนี้ยมาใส่ได้อยู่
เออ
ขอบคุณคุณแม่
ดูรู้
เออ
สมัยนะคะ
เออ ไอ้ป้าที่บ้านก็ใส่ได้อยู่นั้น
ขอบคุณ
นี่แหละเรามือที่สามเราก็
ขอบคุณคุณพี่เพชร
พับให้
จะได้
อ่าคุณ
เบอ้วนนะเนี่ย
เห็นไหม
สมัยนะคะ
แม่ก็ใส่ได้นะเนี่ย
แม่น้อย
ใส่นอนเนี่ย
ฮะ
เราต้องใส่ก่อนเบอ้วน
อย่างนั้น เออเออเออพอแล้ว
อันนี้หนูก็ใส่ได้นะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่าไม่มีถุงใส่ก็ก็ก็หอบไปหอบมานี่
มันเหลือแต่ตัวนี้ อืม
อ๋อไม่ใช่แล้ววางว่ามีคนทิ้ง
แกได้ของชอบ
ก็ของค่อยเนาะเขาก็แยกคนเขาก็ได้ของค่อยแล้วเขาก็
หนูได้กางเกงตัวหนึ่งหนูชอบกางเกงตัวนี้
ถือไปถือมานี่แหละ อืมอืมผ้าถุงนี่
เท่ดี
ผ้าถุงนี่ค่อยอยากได้
ไอ้นี่ถือได้ไหมไว้ห่ม
เท่ดีอ่ะ ได้อะแบ่งปันกัน
ไอ้นี่ไม่เอา
อาเบะโอ้เฮเบะ
พอแค่นี้แหละ
แกกลัวคนจริง แต่ว่าหนูบอกว่าใครรับได้ก็มาเอานะ
โอ้ยไม่จริงแล้ว ขนาดนี้ไม่จริงแล้วค่ะแม่สมัยเอ้ย
แบ่งปัน มันมีแต่ของดีทั้งหมดเลย
อืม ของดี
ของ
อ่ะ
ทั้งหมดเลย
แม่นะ
ขอบคุณคุณแม่สมัยด้วยนะคะสำหรับสิ่งดีๆนะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งดีๆมอบให้เรา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ของแม่อุ้ยสีแดงแม่ชอบมา
อะไรหนู